มีเสียงฟ้าผ่าด้วย เชงบอลครับ โอ้โห คือแบบ โอ้โหเพื่อนมึงเซตอะไรอ่ะ โอ้โห โลแตก พูดเลยเฮ้ยเอาเพื่อน เสียแต้มฟรีเลย โอ้โห โอ้ จะชนะไหม สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม XOBazJr กับเกม The Spike Volleyball Story นะครับตอนนี้นะครับผมหลายคนน่าจะรู้แล้วว่าผมเนี่ยได้ตัว Rank S ตัวใหม่มาแล้วนะชื่อ nishikawa นะครับผม nishikawa นะฮะ เป็นตัว Wing Spiker Rank S แต่ว่า ประเด็นสำคัญคือตอนนี้เงินผมไม่พอในการที่จะอัพตัวมันมาใช้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมอัพ stat ตัวมันผิดด้วยนะครับก็คือไม่ได้อัพผิดหรอกแต่ว่า ผมไปยัด speed เยอะเกินนะครับแล้วทีนี้ค่า stat อย่างอื่นมัน ไม่ balance กันนะครับตบก็เบากระโดดก็ไม่ค่อยสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบมีปัญหาเนาะก็เลยเดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบเก็บตังค์แล้วค่อยมาอัพตัว nishikawa ใหม่ละกันแต่ว่าวันนี้นะครับก็ยังอยู่กับ nishikawa อยู่แต่ว่าไม่ได้เล่นเองนะครับมาเจอศัตรูนั่นเองนะครับผมทีม ritsumeikan นั่นเองนะครับผม ritsumeikan ก็คือทีมที่ nishikawa อยู่นั่นเองนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยอยู่ใน tournament ผมเนี่ย เจอกับทีมอาร์ตไฮแล้วนะครับแล้วก็วอลไฮแล้วเหลือแค่ ritsumeikan ที่ผมยังไม่เคยเล่นไม่เคยเจอนะแต่เคยเจอในโหมด setter แล้วนะครับแต่ว่าใน tournament เนี่ยยังไม่ได้เล่นนะครับยังไม่ได้ปะทะกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมเล่นมา3ทีมแล้วนะครับก็มีอาร์ตไฮวอลไฮแล้วก็ทีมนี้ ritsumeikan นะครับผมงั้นมารับชมกันเลยดีกว่าว่าผมเนี่ยจะชนะทีมนี้ไหมซึ่งเอาจริงแล้วผมเก่งนะชนะอยู่แล้วนะชิวๆมั้ง แน่นอนครับว่าผมเนี่ยก็เล่น ตัว main นะ middle blocker นะครับผมชางฮยอนตัว main ผมเอง นะครับ เล่นยังไงก็ชนะครับตัวนี้ถ้าอยู่ในมือผม ถึงทีมมันจะเก่งขนาดไหนก็ตาม นี่ โว้โว้โว้ โว้โว้ นี่เรา ฟ้าผ่าฟ้าผ่า โอ้ เฮ้ย อู้ โคตรโคตรโคตรแรง คือจำได้ว่า มันโอ้โหเราก็โหดเหมือนกันคือจำได้ว่าไอตัว nishikawa เนี่ยนะครับผม มันจะมีเขาเรียกว่า อะไรอะ passive อะมันไม่ใช่ passive มันเป็น skill ป่ะ อู้ มันเป็น skill ที่แบบว่าเราตบถ้าเราตบโดน อะไรสักอย่างช่างมันผมก็ขี้เกียจพูดเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่ามันเป็น skill อะskill ของมันนะทำให้มันตบแรงขึ้นนะครับผม จะชนะไหมจะชนะไหมเอ้ยรับได้ นี่ รับเองน้อง โอ้โห กระโดดบล็อกนี่ไม่ได้เลยเว้ยกระโดดบล็อกคือไม่ไหวจะบิง โห ทำไมสไลด์นี่แตก บอกเลย โอ้โหดู สุดจริงมีเสียงฟ้าผ่าด้วย เชียงบอลครับ โอ้โห คือแบบ โอ้โหเพื่อนมึงเซตอะไรอ่ะ โอ้โห โลแตก พูดเลยเฮ้ยเอาเพื่อน เสียแต้มฟรีเลย โอ้โห โอ้ จะชนะไหม ตามจริง เฮ้ยผมอาจจะแพ้ได้เลยนะ ผมรู้สึกสัมผัสได้นะครับ สัมผัสได้ว่าจะแพ้ อุ้ยเฮ้ยโอ้โห ทีมนี้คาดเดายากมาก ผมก็คิดว่า โอ้โห โอ้โห 6-3 คุณทำเกินไปไหมคุณทำเกินไปแล้ว เวลาละผมต้อง โอ้โห คือผมต้องบล็อกจังหวะหนึ่งว่ะ คือต้องบล็อกจังหวะหนึ่งอะอย่างเดียวเลย โหแล้วก็สไลด์รับ โอ้โห โอ้ โอ้โห ขอร้อง มันต้องอย่างนั้นเราต้องบล็อกจังหวะหนึ่งไง ชา เฮ้ยโอ้โหเพื่อน ขอร้อง สไลด์รับ โอ้โหใจเย็น โอ้สวยอีก2แต้มจะตามละอีก2แต้มจะทันละ โอ้โห บั่นไหลไส้เลยโอ้โหฟ้าผ่าโคตรหลอนน่ากลัวมากอะ เป็นตัวที่แบบตบได้น่ากลัวมาก เอา อย่าลนดิคุณอย่าลนดิคุณอย่าลน nishikawa คุณ อย่าลนอย่าลนโอ้บอกไม่ได้เสียดายมาก ดูเมื่อกี้ สวยครับตามแล้วทันแล้ว 7-7 ครับผม ทำไมหรอคุณ ทำไมหรอคุณทำไมหรอคุณอุ้ยสวยบล็อกสวยเพื่อน สวยเพื่อน ฝั่งตรงข้ามบล็อกไม่ได้เก่งมากไง ถือว่าดีครับผม สวย บล็อกจังหวะหนึ่งนี่ไม่ต้องจับทางได้นานแล้วเพื่อน โห แย่แล้วโอ้โหเกือบ อึชโอ้ย แขนจะหักจังหวะหนึ่งเอ้ยไม่นะโอ้สวยเพื่อน สวย97 97 97อุ๊ชนี่ไงล่ะฟ้าผ่าหรอพี่ก็ สไลด์หมดรับหมด รับทุกดอกบอกเลย เฮ้ยสไลด์เองสไลด์เอง รับเองน้อง สวยโอ้โห แหมนี่ rank A นะ เดี๋ยวผมได้ตัว A บวกแล้วนะครับ wing spiker เดี๋ยวผมไปปั้นมาบอกเลย ไม่ธรรมดา นี่ไง โอ้โหแย่ละโอ้โหเกือบ เสียโล่ครับ ดีนะฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้เก่งเรื่องบล็อกครับฝั่งตรงข้ามไม่ได้เก่งเรื่องบล็อก คือถ้ามีปัญหาอีกก็ซวย คือถ้ามันบล็อกเก่งอีกผมซวยนะเพราะว่าไม่งั้นทำแต้มลำบากเลย โอเค ฮุชนี่ฟ้าผ่ามาเลยจ้ะ ฟ้าผ่ามาเลยจ้ะ พี่ก็ นี่ไงล่ะพี่ก็ไม่กลัวหรอกพี่บล็อกเลย เก่งขนาดไหนก็โดน เก่งขนาดไหนก็โดน นี่ไงเรา เก่งนักหล่อเพื่อน เก่งมาจากไหน โอ้โหเก่งมาจากไหน เค โคตรโหดอ่ะ โอ้ สวยเพื่อน ฮุชฟ้าผ่ามาเลยจ้ะ จ้าจ้าเอ้ยบล็อกโหดอยู่ อุ้ยบล็อกเก่งนะเนี่ยเอาบล็อกเก่งบล็อกเก่งอยู่ สวยเพื่อนอย่างนั้นแหละ อย่าสไลด์เยอะกว่านี้เลยกูเหนื่อย โอ้โหสไลด์อีกแล้ว โอ้โหเพื่อน ทำไม่ได้เพื่อน โอ้ nishikawa มายืนข้างหน้าแล้วไม่ไหวเลยว่ะ ลองโล่มันยังไม่ขยับเลย หุยโอ้โหเสียแต้ม ลูกนี้มันไม่ได้จริง รู้สึกว่าต้องสไลด์รับลูก ต้องสไลด์ต้องแบบเน้นสไลด์มากกว่า หุยโอ้โหลูกหยอด โอ้ยมันตามทันแล้วว่ะ 11-10 ว่ะเราต้องนำก่อนแต้มนี้ ทำไงเสียโล่อ่ะ โอ้โหอย่าเล่นลูกหยอดนะขอร้อง ไม่งั้นเสียแต้มอีก ไม่รู้จะ เล่นไงละโอ้ อุ้ยสวยเพื่อน โอ้ แหมแก้สถานการณ์ได้ดีเมื่อกี้ผมจะยอมเสียโล่แล้วเมื่อกี้ จะยอมโอ้โหฟ้าผ่าโคตรเกลียดเลยฟ้าผ่ามันทำให้กดดัน จังหวะ อุ้ยรู้สึกมันเริ่มจังหวะ2บ่อยว่ะแต่ก็อย่าประมาท อย่าประมาทครับผม อุ้ยสวยเพื่อน อุ้ยโหเกือบ ไม่เอาไม่เอาไม่ เอาดีๆเอาดีๆรอบนี้เอาดีๆสวย เฮ้ย2แต้ม จะไหวไหมล่ะ จะสู้ผมได้หรือเปล่าโอ้โห ทีมนี้ ตึงจริงตึงจริงตึงจริง โอ้ต้องตบเหรอแต่ไม่ตบแล้วกัน โอ้โหเชงบอล โห โอ้โหกระจกแตก โอ้แย่แล้วเพื่อน สไลด์ได้วะไม่เสียโลด้วย ไม่เสียโลด้วย โอ้โหหลังๆมันบล็อกโหดมาก มึงไป ฝึกมาจากไหนเนี่ยเพื่อน โอ้โห ฟ้าผ่าก็มาเฮ้อ สไลด์ครับสไลด์ครับ โอ้โห จังหวะหนึ่งโอ้จังหวะสอง จังหวะสองมันกดดัน โอ้โห เอาดีเอาดีเอาดีเหนื่อยมากอุ้ยเริ่มช้าละ โอ้โห ผมเริ่มไม่ไหวละ เริ่มไม่ไหวแล้วนะ เริ่มอุ้ยลูกหยอด ขอร้องอย่าเล่นลูกแบบลูกหยอดบ่อยดิวะ โอ้โหเพื่อน โอ้เพื่อนขอร้องขอร้องละ โอ้โห อุ้ยได้แต้มฟรี แต้มฟรี อุ้ยโอ้โห14 15กดดันมากไม่ได้ละรอบนี้เราห้ามเสียแต้ม โห เพื่อนรอบนี้เราต้องได้นะเว้ย ขอร้องรอบนี้เราต้องได้ โอ้โห มึงก็บล็อกโหดเกิน โอเค รอบนี้เราต้องได้รอบนี้เราต้องได้แต้มถ้าไม่ได้คือจบคือผมเหนื่อยไม่ใช่แหละคือยังไม่จบหรอกแต่เหนื่อย เอาเลยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โห สไลด์ไม่ได้ว่ะแต่ ยังดีครับ ต้องยอมเสียสละโลก โอ้โห เพื่อน ขอร้องรอบนี้ขอแต้มไม่ได้ สไลด์ครับ เฮ้ยโอ้เหมือนจะได้โอ้โหไม่ได้วะ เมื่อกี้นึกว่าจะได้แต้ม อุ้ย เฮ้ย <sighs> ยังเหนื่อยอ่ะแม่ง 16-14 นะครับผม คือหัวใจเต้นตึกๆเลยอ่ะแบบทีมนี้มันตึงมาก ritsumeikan นี่คือผมยกให้เป็นทีมที่โหดที่สุดใน tournament เลย ถ้าลงมือถือเมื่อไหร่นะ แย่ครับผมบอกเลยว่าเล่นลำบากแต่ว่าอย่าลืมว่าในมือถือก็มี rank S เหมือนกันนะก็ rank S ก็จะเข้ามาในมือถือเหมือนกันนะครับแล้วก็อาจจะเล่นง่ายกว่าก็ได้แต่ว่านี่ขนาดผมเล่นในคอมนะในคอมนี่ผมเล่นเก่งกว่าในมือถือนะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าผมก็ไม่ได้ คือผมไม่เคยแพ้นะ เวลาเจอทีมโหดๆไม่เคยแพ้แต่ว่า มันก็ประมาณนี้แหละตึงนะครับผมถ้าเล่นในมือถือผมแพ้แน่นะครับก็ระวังกันให้ดีนะ ritsumeikan นะครับ ritsumeikan นะ ที่จริงมันอ่านว่าริสุนะครับเมริกันไม่มันเมยช่างมันแล้วกัน ritsumeikan ที่จริงไม่ใช่เมริกันด้วยซ้ำนะอ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านยากว่ะภาษาเกาหลีนะครับผม งั้น ไปแล้วนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะ ดูไว้เป็นวิทยาทานนะครับผมเอาไว้เตรียมรับมือกับทีมนี้แล้วกันนะครับผม ไปก่อนนะ